สวัสดีครับผมพบกับชิดปากแปรนะครับผมตอนนี้เราอยู่กับ พ่อเปานะครับ อัน
ดังไรเด้อ
อัน
ที่เขาจะตกใจ
ถามแน่พอ
เอาอยู่บ่คลิปข่อยมื้อ
ให้ผมมาบอมือนี่
สัญญากันก่อนว่าค่อยๆเด้อ
ไฟบ่ได้มา
เราสิหัวใจไว้ได้คลิป FC ข่อยนะ
โอ้ย FC เจ้าก็มีแต่ผู้เฒ่าเนาะ FC ข่อย FC ข่อยมีแต่หูตึงๆเบ้ เอาอุ้ยเจ้ากับไปพอเขาไปสองคนเขาจะเออเขาไปสองคนเขาพอ บ่จ้า FC เล่าอันนั่นเพีย FC เราสิตกใจ FC เราสิตกใจอะนะ
อีพ่ออีพ่ออีพ่อ
ปังไม่ปังก็ช่าง
เออบุ้ยครับผมใส่ส่ง
ปังไม่ปังก็ย่ามัน
โอ้ยเพิ่นเอาไปแล้ว
ส่งนักเรียนดิพ่อ ส่งนักเรียนดิเนี่ยโอ้
แล้วก็ส่ง
ลงไปเองตากอยู่ใส่
เดี๋ยวเอา FC เพิ่นสิตกใจ อันสิถามว่าอันไพ่ที่ผมสั่งสิได้บ่
อาทิตย์หน้าเด้อ
เนี่ยอาทิตย์ที่แล้วก็ว่าอาทิตย์นี้อาทิตย์นี้ก็สิว่าอาทิตย์หน้า
เอ้าได้แล้วยังบ่ทันได้เอามา
คือพอออกมา
บ่แล้ว มันแดด
โผดโพดเนาะ ย่านตะบจ่ายเนาะเงินเนาะกะสิแปะโป้ไปซื้อกะสิเดือนหน้ากะอันปีหน้ากะสิจ่ายดอกแปะโป้
ก็ได้
อุ้ยน่ารักตลอด
เบิ่งมุมกล้องแน่
มื้อนี้ได้หยังมามื้อนี้ได้หยังมา
วันนี้มีไข่13แผง
โอ้ ต้มไข่ต้มไข่
และมีข่า
โอ้ค่ะ
ตะไคร้มาปลูกด้วย แล้วก็จะมี
โอ้ครับผม
ต้มไก่ตอนเย็นๆด้วย
โอ้ต้มไก่ตอนเย็นๆเนาะครับเนาะ
เอ้ยเฮาถ่ากินฝีมืออีแม่พุ่นแล้ว อาหารเฮาสิ
สุดยอด
เฮาบ่ได้ออกเงินกันอีกแล้ว
โอ้สุดยอดแล้วครับผมเนาะ
แปดแปดแปด
อีหยังแปด
แปดแปด
ข่อยอยากเบิ่งเถอะเด้
ผมเนาะก็นี่แหละครับผมตอนนี้ก็
อีแม่อีแม่เอาไก่มาเลยบ่
พ่อนิ่มแม่ออฟก็ได้เดินทางมาถึงชุมชนยูทูบเบอร์ลุงพลป้าแตนแล้วนะครับ
ถามเธอละคนซะ
เออนะครับผมเนาะ
จักเป็นเสียงไผนะเอาแม่มาต่อยก่อน
อาหนูถาม
เอาว่า
สิทธิ์เงียบ FC พี่จิมมี่สีชอก เพิ่นผู้สูงอายุหลาย เจ้าต้องเว้าค่อยๆ อีแม่
อ่ะบดเวลาเลยแม่มาต่อยอ่ะชิดไป
หืออีแม่อีแม่เอาไก่มาแต่ใส
ตลาดแถวนี้ไม่มีเหรอ
ให้หนูไปน้ำแน่
ไปรถ
ตลาดว่านอน
ไปรถแล้ว
ใหญ่ใหญ่ผู้สาวขายเงาะกะงาม
เอาตีเป็นตะไปน้ำเถอะ
ให้ไปน้ำแน่เด้อแม่
ไปมื้อแรงก่อน
มือแรงคุณบอก
ไปเดี๋ยวนี้เขาว่างหรือเปล่าตลาด
ว่างแล้วล่ะ
ครับหมดแล้วเนาะขอบคุณครับทุกคำถาม
เอาหมดคำถามแล้ว
ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับ
เดี๋ยว
พ่อนิ่มเตรียมตัวยังไงครับก่อนมาที่นี่ครับผม
ไม่ได้เตรียมอย่างนะ
เอา
เอาภาพเสื้อผ้าใส่กระเป๋าตัว
ไปถอน
วิชาการวิชาการครับน้องเจ้านี่ก็
ยังมาหมู่บ้าน
วิชา
ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับผม
ไม่เมื่อวานเนี่ยเห็นพ่อนิ่มเนี่ยไปถอนอะไรมาไม่รู้เนี่ยถอน
แล้วเอาบานกบานกมาเลย
เอาจบเลยผ่านแล้วผ่านผ่าน
เรานกไม่มีคำถามผ่านผ่าน
ครับผม
ของผมก็แล้วแต่เอาต่อไปปังปอน
เออหอยมาหอยมา
หอยหยัง
ขายหอยลุงจิ้ม
อุ้ยไปดูหอยอู้
ไปเบิ่ง
หอยหอยหอยมาหอยมาเอาไปไปน้ำเขาจะไปน้ำพุดแล้วเขาจะไปน้ำพุดแล้วเออสองคน
กำลังสัมภาษณ์อยู่ดีนะทุกคน
อันไปว่าที่ปรึกษาเรื่องปลูกไผ่สนองว่าพอ อันเฮาสิปลูกแบบ ความห่างประมาณเท่าไหร่ ของผมมันมีที่อยู่ประมาณงานหนึ่งที่ว่า
จะเอารถเข้าไปจอดดีกว่า
หอยน้อยแท้
ก็
ถ้ารถจอดก็
บ่นะครับ
ระวังแถว
บ่
ถ้าไม่จอดก็4 คูณ 4ก็พอดี
4 คูณ 4พอดีเนาะ
แต่ถ้าจะเอารถเข้าจอดก็ 6 คูณ 5แล้วระยะกว้าง 6 เมตรระยะ
น้ำคู่สานี่ก็ปลูกได้แม่นบ่
ได้4 คูณ 4
พี่มานาจะเหมาเหรอ
เพราะว่ามันขึ้นมันใบมัน
คู่สาคู่สานี่สิแบบว่าเขาไปจอด สิแบบผมมีสาสองหน่วยเนาะอยู่บ้านเนาะสิปลูกสองฝั่งเพราะว่าระยะของสามันสิประมาณความกว้างของคู่สานะมัน
หลังคู่
หลังคู่ก็สิประมาณ5 เมตรกว่า
ได้ได้ได้
ได้เนาะ
ทีนี้ก็ปลูกแถว 4 เมตรเลยถ้าเป็นแบบนั้น
ก็คือความห่างเพราะว่าหลังคู่นี่บ่ปลูกอยู่แล้วไงสิปลูกน้ำคู่
ระยะห่าง 4 เมตร
4 เมตร
เอา100 100
ประมาณนั้นเนาะ
แล้วค่ะขายหอย
สิปลูกหลังคู่ก่อนปลูกหลังคู่สาก่อนเพราะว่าอันที่ว่างอะเพราะว่าเพิ่นวานเขาไป
อยากให้ติดเราอยู่กกอกจะบอกมานะ
โอ้อยาก
ซื้อว่าซื้อนี่แถม
กะว่าสิเป็น
มะม่วงไหมวะ
ประมาณวันพฤหัสนะพ่อผมที่เขาไปเอา
พฤหัสนี่
มา
พฤหัสหน้า
100ใครจะออก50
เพราะว่าประมาณวันที่3ที่4ผมจะกลับบ้าน
ไม่มีใครออกมา
อาทิตย์นี้มันแค่สิ้นเดือนเนาะวันที่3ที่4ที่5ผมก็จะกลับบ้านก็จะไปปลูก
เอา100หนะครับ
แต่ว่าเลี้ยงไว้อยู่นั่นน่ะ
100ในยังถุงมา
ถ้าพ่อมาก่อนก็เอามาให้ก่อนก็ได้
ได้หกถุง
สมมติว่าอาทิตย์นี้พ่อกลับไปพ่อมาวันพุธ
พ่ออีกแล้ว
มาวันพุธหรือว่ามาวันจันทร์อังคารเนี่ยพ่อก็เอามาก่อนก็ได้
แม่ผู้ใหญ่ครับไปบ่อยนะครับ
หอยพันธุ์ดีบอกค่ะโอ้ยิ่งอยากได้พันธุ์ดีๆแบบนี้ล่ะ
นะถ้าเกิดว่า
หอยพันจูบหอยจูบ
ถ้าเกิดว่ามาก่อนก็เอามาให้ก่อนเนาะถ้าพ่อติดรถมาได้นะถ้ามาบ่ได้ก็สิไปกกอก
ไม่คุณพ่อ
นี่รุ่นใหญ่อีก
เอ๊ะแต่ว่าอีก2-3 มื้อ
อยากได้หอยใหญ่อะค่ะ
ไปกกอกเลย
เที่ยวหน้านะครับ
ได้ได้เอาอยู่นั่นเลย
มอยเชอรี่เดี๋ยวบ่ได้
ไปบ่ได้
งูมันกัดเข่าพ่อ
ไปซื้อเลยละ100นี่ละเอาละ
นะ ก็เอาตามนั้นเนาะพ่อเนาะเดี๋ยวถ้าพ่อมาก่อนก็พ่อเอามาให้นะครับผม
ปล่อยใหญ่
ถ้า
เอาไปปล่อยไปปล่อยด้วยกัน
ผู้ได้ซื้อนี่
ชุมชนยูทูบเบอร์
หอยขมบ่อ๋อหอยขมไปปล่อยนะครับผม
ไปเสียวถุงหนึงครับอันพ่อค้า
ถุงหนึงเสียเปรียบเด้ เสียเปรียบถ้าต้องเอา3 ถุง 50 บาท
ทางคอยพ่อพ่อ
ทางนั้นไปเสืออีก2 ถุงเป็น3 ถุง
ว้าวว้าวว้าว
ครับผมเนาะ
รวมเป็น3 ถุง
ประมาณนั้นเนาะพ่อเนาะก็ตามปลูกประมาณนั้น
60 บาทให้4 ถุงพี่เสือ
ก็บ่เป็นหยังพ่อเดี๋ยวผม
ก็พี่มานาดาวพี่เสือ40เป็น60
บ่เป็นหยังดอกเกรงใจเกรงใจครับปลูกแบบที่พ่อพาปลูกกันเนาะปลูกเอียงๆน้อยหนึง
ประเด็นคือตอนนี้เสือมีอยู่30 บาท
แล้วผมก็สิต่อท่อแป๊บท่อหยังไป
60 บาทก็ถูก
ต่อท่อต่อหยัง
ผมไป 20 บาท
ก็เลย
ซาวแล้วที่เหลือ3ถุงก็ให้เขาไป
มันขาดอีก10 บาท
ขายอีก10 บาทครับผมก็จะไปปล่อยนะครับทุกคนผมซื้อ
เจอแล้วนะฮะเจออ้าว
มันถึงไหม
ถึง 10 บาท 50 บาท โอเคนะฮะ
ไปปล่อย
ไปปล่อยด้วยกันเลยทีนี้
สรุปแล้ว สรุปแล้วปล่อยมันบ่เนี่ย
คน
นี่ครับผม
ที่ได้กินฟรีคือ
ยูทูบเบอร์
ยายสมอน
ยูทูบเบอร์นะครับผมซื้อหอยขมไปปล่อยนะครับผมเนาะ ไปปล่อยลงสระนะครับผม อันเดี๋ยว อันนี้พวกคุณต้องชี้แจงนะ ว่าไม่ใช่ปล่อยเอา ปล่อยให้มันขยายพันธุ์นะ ไม่ใช่ว่าปล่อยแล้วสะเดาะเคราะห์นะ ถ้าคุณปล่อยสะเดาะเคราะห์คนจะกินไม่ได้ เดี๋ยวจะกินเคราะห์กินโศกผู้อื่น
บอกว่าปล่อย
ปล่อยขยายพันธุ์
ขยายพันธุ์
เออ
อันนี้มันบักหอย
บักหอยจูบ
หอยจูบ
ครับผม คุณต้องไม่ใช่ว่าปล่อยสะเดาะเคราะห์นะ คนอื่นเอาไปกินจะเป็นเคราะห์รับเคราะห์รับโศก พวกคุณต้องไม่ต้องอธิษฐาน อันนี้ปล่อยขยายพันธุ์
โอเคนะ ต้องย้ำนะ
เออ
ได้ความรู้ใหม่ครั้งแรกนะเนี่ย
ไม่ต้องอธิษฐาน
ไม่ต้องอธิษฐานอะไร ปล่อยเพื่อขยายพันธุ์
อธิษฐานได้ครับ ขอให้อยู่มาทุกหน่วย
เออ ขอให้อยู่มาทุกหน่วยดิ ปล่อยเคราะห์ ปล่อยสะเดาะโศก ผู้อื่นเอาไปกินก็สิเป็นเคราะห์เป็นโศกกันตัว แม่นบ่พ่อ
แม่น
เออ ปล่อยขยายพันธุ์เด้อ
ขยายพันธุ์เนาะ
เออ ปล่อยขยายพันธุ์
บอกว่า
โอ้โห เดี๋ยวเอฟซีมันตกใจ
ขยายพันธุ์นะครับ
ค่อยๆ ก็ตกใจเนาะครับ
ไม่ให้อย่างนั้นบ่
บ่ได้อธิษฐานปล่อยสะเดาะเคราะห์สะเดาะโศกเด้อ ผู้อื่นสิเอาเคราะห์เอาโศกพวกเจ้าไปกินอีก เออ
มันสิเวรกรรมอีก
มันสิเป็นมีเวรมีกรรมต่อกัน เพราะฉะนั้นเขาก็ไปปล่อยขยายพันธุ์ซื่อๆ
ขยายพันธุ์ไว้กินเอง
เออ แม่น
เอาไปปล่อยครับทุกคน
เว้าสาระดี
โอ้ สาระดีครับผม
บ่แม่นสาระเลว บ่ เออ สาระดี
สาระ สารเหลว
สาระดี
สารเหลว <laughs> สารเหลวนะ ก็อันนี้ก็คุยกับพ่อนะครับ ผมก็ขอบคุณพ่อนิ่มนะครับ พ่อนิ่มที่ให้ความรู้ในการปลูกไผ่นะครับ ผมเนาะ ปลูกไผ่ผมก็นะครับ อันผมก็ทั้งหลักๆก็สิอยู่นี่ละ มาซอยเวียกซอยงานลุง แล้วก็ทั้งพุ่นก็สิต้องไปดูแล ผมว่ามันก็ระยะทางบ่ไกลเนาะพ่อเนาะ ก็ 100 กว่าโล 143 โล ผมจับ GPS จากนี่ไปฮอดบ้านผม 143 โล อุ้ย ไกลครับ อันนั้น 3 ชั่วโมง แต่จากบ้านผม จากนี่ไปหาบ้านผมแค่ขับรถ 2 ชั่วโมงถึงครับ ก็เลยแบบว่ามันสามารถแบบ เออ มันก็ไล่เลี่ยกันนะครับ ครับ ผมก็ไปนี่ไง มันก็ใกล้ๆ เนาะ ก็เลยมองว่า เออ ก็มาขอความรู้จากพ่อนี่แหละ จากไร่ภูหลวงผู้เพิ่นเฮ็ดมาก่อนนะครับ ขอบคุณพ่อนิ่มนะครับผม
ไปกกอกก็แวะเบิ่ง
ครับ
แวะชม
เดี๋ยวจะไปแวะชม
เป็นกอได้ใหญ่
โอ้ เป็นกอใหญ่แล้วบ่ โอเคครับผม นะ โอเค เดี๋ยวจะเข้าไปแวะชมเนาะ อยู่ไร่ภูหลวงเนาะครับเนาะ โอเคครับผม ขอบคุณพ่อนิ่มนะครับผม นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ครับ ขอบคุณครับพ่อนิ่มครับที่ให้ความรู้นะครับผม สวัสดีครับ นะ